สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องอิสานอินเตอร์ครับผมกับบ่าวตั้มสารคามคนเก่าคนเดิมนะครับ นี่ครับบรรยากาศกลางคืนบ่าวตั้มก็ได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตั้มเฮ็ดส่วนมากมีแต่ยามกลางเว็นนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นกลางคืนแหน่สับเปลี่ยนกันไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวตั้มสารคามได้เฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งต่อๆไปเด้อครับ ส่วนมื้อนี้สิมีหยังแหน่นั้นมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เริ่มจากต้นสนเลยครับพี่น้อง ต้นคริสต์มาสนะครับเพิ่นสิมาประดับประดาจักหน่อยก็สิมีไฟมีของขวัญมาห้อยนะครับ เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ของคนยุโรปที่ประเทศเยอรมันเขาจัดนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ปกตินะครับของทุกปีเดือนคริสต์มาสที่มาถึงแล้วนี่เพิ่นสิมีเทศกาล Christmas market นะครับผมเป็นการไปออกไปกินไวน์ฮ้อนนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือจั่งรู้ๆกันอยู่ครับ ติดวิกฤตการณ์โควิด 19 นะครับก็เลยทยอยกันปิดเบิด เพราะว่าเพิ่นสั่งห้ามนะครับ มันเป็นโรคร้ายแรงชั่วโมงนี้ต้องเข้าใจนะครับ ปีนี้บ่าวตั้มก็เลยทำใจครับบ่ได้เที่ยว Christmas market ครับผมไปได้นะครับเนาะไม่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกันยับยั้งบ่ให้มันลามตามต่อไปนะครับโรคโควิด-19 อันตรายครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกัน ภาพวาดครับเป็นของร้าน gift shop นะครับ ต่างๆเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสกำลังสิมาฮอดนี่แหละครับ บรรยากาศก็บ่หนาวปานใดครับวันนี้อยู่ที่10องศาโดยประมาณนะครับก็ลมน้อยๆพอดีพอดีครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าบ่หนาวปานใดครับนี่ครับร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่ในเมืองเขาก็จะปิดนะครับประมาตรการเพิ่นสั่งห้าม ปกตินี่คนเต็มครับถนนเส้นนี้ถนนเส้นเมืองเก่าครับ เพราะว่าย่างออกมาจาก city center เมื่อกี้ก็ออกมานี่คือเราก็ออกมาเมืองเก่าสวยงามครับพี่น้องพู้นก็สิเป็นโบสถ์เป็นวิหารเกี่ยวกับศาสนาเพิ่นนั่นนะครับ โอกาสหน้าบ่าวตั้มสารคามสิมาเฮ็ดวิดีโอคลิปเกี่ยวกับโบสถ์ให้เบิ่งนะครับเนาะแต่มายามเว็นมันจะงาม นี่ครับร้านอาหาร ปกตินี่คนหลายเดะครับ เพราะว่านี่มันเป็น เมืองเก่า ร้านอาหาร หม้องคนมากินมาเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้เงียบครับ กลางคืนขณะนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ ทุ่มครึ่งครับทุ่มเศษๆทุ่มครึ่งเฮา ครับ นี่ครับ หมุนกันไปเลยครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆสวยครับพี่น้องในห้องสมุดครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ห้องสมุดประชาชนล่ะไป นี่ครับ บรรยากาศสวยงาม นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่ครับชิงช้าสวรรค์ หลังจากที่บ่าวตั้มเคยมาเฮ็ดคลิปยามเว็นมาแล้วนะครับ มาเบิ่งยามคืนสวยเป็นแสงไฟงามดีครับ รอบๆครับ นี่ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะครับ ใจกลางเมือง เมืองเก่าบ่แม่นใจกลางเมืองเมืองเก่าครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ใจกลางของโอนเท้านะครับ กำลังย่างเข้าไปเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดสวยบ่สวย มาเบิ่งไปพร้อมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับโรแมนติกโฮเทล <laughs> ข้างๆกันนี่ก็สิเป็น Tourist Information นะครับ มีปัญหาหยังกับทางเที่ยวก็มาติดต่ออยู่นี่แหละครับเมืองที่บ่าวตั้มอยู่ โอนเท้านะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับโอ้งามพี่น้อง เพิ่นประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับด้วยแสงสี เป็นภาพที่สวยงามครับบ่าวตั้มมักเลยครับ ปกติถ้าว่าหน้าร้อนนี่บ่าวตั้มมาย่าง ประจำแล้วครับยามค่ำๆมันสิมาย่างเล่น มาย่างชมบรรยากาศปีนี้ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ถือเป็นกรณีศึกษานะครับ ได้แลกเปลี่ยนกันว่าบ่าวตั้มมาจั่งซี้ก็ได้เห็นจั่งซี้นะครับผม กลางถนนที่บ่าวตั้มย่างนี่ปกติยามเว็นนี่มีรถขี่เด้ครับนี่เลนของรถยนต์เด้ครับ แต่ว่ายามกลางคืนก็ตามคือว่าล่ะครับ บ่มีคนขี่มาดอกยามคืน อยู่ทางนี้ เพราะว่าเพิ่นก็สิให้โอกาสทำหมู่มากินข้าวนะครับดินเนอร์หรูๆครับยามแลง ทางนี้ก็เป็นส่วนของการจัดแสดงสินค้านะครับร้านเพชรร้านพลอยนะครับผม มาเลยครับยาวๆครับ ย่างกันไปเลยยาวๆครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็ เป็นร้าน ขายของต่างๆนะครับ สวยครับพี่น้องสีสันสวยงามครับบรรยากาศยามคืนก็สวยบ่แพ้ยามเว็นเลยพี่น้องประเทศเยอรมัน นี่ครับ บ่าวตั้มก็ย่างกลับขึ้นมา shopping center อีกแล้ว ใจกลางเมือง นะครับ มาเบิ่งกัน นี่เป็นร้านเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์นะครับสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ เป็นร้าน กล้องถ่ายรูปนะครับ เรื่อยๆนี่ร้านมีดครับคมครับคมกริบเลยครับ สวยครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆจักหน่อย ครับผมนี่ก็ร้าน TK Maxx นะครับ ของถือครับอยู่ได้นี่ บ่าวตั้มก็มาซื้อเสื้อผ้าอยู่นี่นะครับซื้อประจำอยู่ นี่ครับกำลังย่างกลับบ้าน นะครับเนาะ ถูกใจบ่พี่น้อง ม่วนบ่น้อครับผมคันม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อครับเด้อ ครับบ่าวตั้มสารคามก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม คือจังว่าล่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมกด Subscribe นำเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ